เจ้าพุทโธก็พิชิตจนได้ครับ เสียงเล็กคารมตัวนี้ครับผม ดูหน้าตาครับผม นี่ครับดูลายครับผม ของดีป่าเมืองกาญครับผม นี่ ดูสร้อยคอครับ ดูลายครับผม สวยๆครับตัวนี้ดูคามตูดครับผม นี่ครับ สวยๆหน้าตาดีๆ นี่ครับ หน้าตาดุดุ ดูแข้งครับผม นี่ครับผม สวัสดีครับพบกับผมนะครับ ทางช่องฮาร์ท นกเขาใหญ่นะครับวันนี้ยังอยู่ที่บ่อพลอยนะครับ ผมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เปิดคลิปครั้งนี้นะครับผมขึ้นท้ายหลังกระบะครับผม นี่ครับนกต่อนะครับผม ก็มากับ อาจารย์ดำเช่นเคยครับ นี่ครับ ที่ขึ้นเปิดคลิปนะครับ ข้างบนกระบะนะครับ อยากให้เห็นบรรยากาศนะครับผม นี่ครับ สวยงามมากๆครับผม นี่ครับผม บรรยากาศ ที่บ่อพลอยนะครับผม ดูครับผม นี่ตีปีก
ผู้ล่าครับผู้ล่านักล่า
<laughs> ตีปีกโชว์ครับผม
ก็คือปีกโชว์แล้วไม่ไปไหนด้วย
แต่เช้า
โอ้โห
<laughs> นี่ครับเช้าเช้าโอ้โหตรงนู้นนกเยอะนะครับ 3-4 ตัวเลยครับผมขันเยอะแต่ว่ารถเข้าไม่ได้นะครับ เนื่องจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ ทางยังแฉะๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นดงข้าวโพด นะครับผมดูบรรยากาศสวยๆครับผม มีเสียงนกอยู่นะครับผม มีเสียงเล็กกับเสียงกลางๆนะครับ ตรงนี้นะครับผม
โอ้เจ้าถิ่น
บรรยากาศดี เจ้าถิ่นมาแล้วครับผมเจ้าถิ่น
มาเว้ย
มาพบกับพวกผมสองคนนะครับ ที่มาต่อเมืองกาญนะครับ ผมอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวมา ถามอาจารย์ดำครับ วันนี้เอาตัวไหนมาครับตัวนี้
มากับไอ้สองกับ
นี่ครับ
ไอ้เมืองการครับนกฝึกครับผม
นี่นกฝึก
จากอาทิตย์ที่แล้วนับหนึ่ง
อาทิตย์ที่แล้วนับหนึ่งครับผม ส่วนของผมก็จะเป็นเจ้าพุทโธเจ้าก้าวนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าฤาษีไล่มนต์มาฝึกทิ้งๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะได้ เล่นหรือเปล่า หรือเดินทางเฉยๆก็ไม่รู้ เดี๋ยวยังไงนะครับ วันนี้นะครับมาร่วมลุ้นกับพวกผมสองคนนะครับ ว่าจะได้ใส่นกจะได้เฉลยหรือเปล่า หรือจะขับรถเล่นนะครับผม เปิดไม้ใหม่ไปเรื่อยๆ
นั่งรถจนเหนื่อย
เผื่อจะเจอของดีกับเขาบ้างนะครับผม เดี๋ยวยังไงไปรับชมครับผม และแล้วแต้มแรกไม้แรกนะครับก็พิชิตจนได้นะครับผม ตัวนี้เป็นเชลยแต้มที่6ของเจ้าพุทโธนะครับผมเสียงเล็กคารมตัวนี้ครับผมดูหน้าตาครับผม นี่ครับดูลายครับผมของดีป่าเมืองกาญครับผม นี่ ดูสร้อยคอครับ ดูลายครับผมสวยๆครับตัวนี้ดูคามตูดครับผมนี่ครับสวยๆหน้าตาดีๆนี่ครับหน้าตาดุดุ ดูแข้งครับผม นี่ครับผม ของดีป่าเมืองกาญครับตัวนี้ เดี๋ยวไปรอลุ้นไม้ต่อไปครับว่าจะได้ใส่ หรือว่าจะได้เฉลยเพิ่มหรือเปล่าครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าแล้วครับผม ลมแรงนะครับผมนี่เพิ่งขับ หาหมายได้เล่นหมายที่2นะครับ อาจารย์ดำเอาเจ้าสองมาใส่นี่นะครับ เจ้าเมืองกาญอยู่นี่นะครับเจ้าพุทโธอยู่นู่นนะครับมีนกเสียงโตคารมนะครับลงกินดิน บินขึ้นไปสู้ครับ สู้กันไปสู้กันมา ว่าแล้วทำไมนกต่อเงียบกันหมดครับผม นู่นครับเหยี่ยวครับอยู่ที่นู่นครับผม เงียบกันหมดเลยครับผมนกป่าตัวนี้ เสียงโตมีคารมครับผม ตอนนี้เงียบแล้ว เหมือนน่าจะเป็นนกรู้ครับผม กระโดด ไปกระโดดมาเหมือนจะรู้เพนียดครับผม อันนี้ก็เลย เดินมา ไล่ออกนะครับ นี่ครับ เจ้าพุทโธนี่ครับ เพราะว่าเขากระโดดกิ่งข้างในนะครับไม่ออกมาข้างนอกนะครับตัวนี้ เสียดายเสียงโตตัวนี้ครับผมมีคารมด้วย นี่ครับ น่าจะตรงต้นข้างในนู้นแหละครับผมนั่นครับ ไปแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง6 นาทีนะครับผม ต้องเดินทางกลับแล้วครับเพราะว่าฝนตกครับวันนี้ได้เล่นแค่2ไม้
เห
อาจารย์ดำก็2 ไม้
มือนเดิมสองไม้เหมือนเดิม
มาตั้งไกลนะครับผมเดี๋ยวให้ดูทำเลครับผม นี่ต้องมาปิดอยู่ใต้ต้นไม้นะครับผมเพราะว่าฝนตกนะครับนี่ครับดูทำเลบรรยากาศครับผม ขับรถไปเรื่อยๆนะครับเลยมาได้ปิดอยู่ที่นี่นะครับผม ส่วนผมก็นี่ครับได้สกอร์1แต้มครับผมหมายแรกของเจ้าพุทโธนะครับ ซึ่งหมาย2ก็ได้ลุ้นนะครับผมแต่ว่าเหมือนนกเจอเหยี่ยวนิ่งครับผม ก็เลยหยุดครับผม ตัวนี้เป็นปลอกขานะครับจะเป็น079นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการใส่ปลอกขาเพื่อความชัดเจนนะครับ เราต้องเพื่อความชัดเจนครับผมใส่ปลอกขาให้เห็นกันไปเลยครับ นกทุกตัวมีแหล่งที่มาครับผม นี่079ชัดเจนครับผมตัวนี้หน้าตาดีนะครับ หน้าตาดุ ปากเล็กเสียงเล็ก ตัวนี้ครับมีคารมครับผม สำหรับ EP นี้นะครับผมก็หมาน1แต้มครับส่วนอาจารย์ดำเหมือนได้ลุ้นหัวใจจะวาย
ผิดพลาดทางเทคนิคครับผม
<laughs>
เพนียดนี่ครับผม
คือถ้าเป็นในเรื่องของเสือหมอบอ่ะ
เสือหมอบนะครับบอกไว้ก่อนนะครับผม
มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เนี่ยถ้าใส่แนวตรงอย่างนี้นะครับผมแล้วก็โน้มหน้า อย่างเงี้ย
น้ำหนัก ใช่ครับน้ำหนัก
อย่างเงี้ยได้นะครับผมแต่ถ้าเรากิ่งงอนแล้วโน้มหลังอย่างเงี้ยเนี่ย
เหยียบยังไงก็ลั่นยากครับเหมือน
เหยียบ
EP ที่ผมไปเล่น หนองปือ กระโดดลงโอ้โหคูหน้าดุงหน้าชานไม่ลั่นครับผม
เนี่ย ถ้าเอียงหลังอย่างเงี้ย
นี่แหละครับคือข้อเสียของ
ยาก ถ้าอยู่อย่างเงี้ย
เสือหมอบใช่ครับแต่ว่าพวกเราก็ชอบเล่น
เอ็นหน้าอย่างเงี้ย แต่คือเวลามันที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นว่ามันถอยหลังนิดนึงอ่ะ
ใช่ครับ
มันยากเพราะมันสูง
ยากครับยากครับ
มันก็เลยพลาดไป
พวกเราชอบเนี่ยผมบอกเลยว่าหนึ่งคือพวกเราไม่ยาวนะพวกเราเล่นเพนียดไม่ยาวได้ประมาณ70 เซนประมาณนี้ครับไม่ได้เล่นยาวเป็นเมตร 20ไม่ได้เอาอย่างนั้นนะครับเราเล่นแบบสั้นๆเบาๆแล้วก็พยายามให้นกได้สู้กันเยอะๆนะครับ ไม่ใช่กระโดดเหยียบติดกระโดดเหยียบติดโอ้โหไม่รู้เรื่องเลยครับ
แล้วก็ตอนเช้านี่2 รุม 1นะครับผมนกตัวแรกกระโดดปุ๊บดีดออก
นะ
ตัวที่สองเสียงกลางคาลมโดดปุ๊บดีดออก
ครับ นี่ครับได้ความเสียว
แล้วลุ้นที่สามครับเดินไต่อย่างเงี้ยกระโดดขึ้นตรงนี้ไป โดดลงไม่ลดครับ มันเพราะอะไรถึงได้อ๋อ
<laughs> นี่
เอียงถอยหลังครับกิ่งมันอ่อนครับกิ่งสะเดา
กิ่งอ่อนนี่ครับกิ่งอ่อนจะเป็นอย่างนี้ครับผม วันนี้พวกผมสองคนก็ได้ลุ้นสนุกสนุกครับมาตั้งไกลใส่แค่2ไม้ เดี๋ยว EP หน้าต้องมาแก้แน่นอนต้องมาแก้มือนะครับที่บ่อพลอยนะครับผมสำหรับ EP นี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับติดตามไว้ดู EP หน้าให้ได้นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ